บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับกำลังขวดมัน กำลังถอนมันหัวมันเพิ่นงามๆเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าปีนี้บ่เป็นราคาปานใด ไปเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่ง หัวมันใหญ่อีหลีเด้อครับ หัวแบบใหญ่แบบงามพุ่นนะ อ๋อติโต <laughs> เลาะเบิ่งหัวมันงามครับ โอ้คักหลายหัวมันเพิ่นนะ งามดีเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาให้เบิ่งนะ ยกบ่ขึ้นพุ่นล่ะแซงหนึ่งบ่มีไผจับกล้องให้ผม มันสิย่อให้เบิ่งก็ได้ เอิ้ดหัวมันนะ เงาเดียวนี่มัน สิบกิโลพุ่นมาจักนี่ โพดโพครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยกบ่ขึ้นครับ มันหัวมันแหม อื้อ คักแน่อีหลี งามอีหลีเด้อครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเช้านี้ผมอยู่ที่บ้านตาดภูขามตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะพาออกไปทางบ้านนาชุมใต้หมู่สามเนาะครับเนาะตำบลหัวนาครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปเบิ่งวิถีชีวิตชนบทอีสานบ้านเฮา ช่วงนี้บ้านเฮากำลังถอนมันขวดมันกันหลายเด้อครับเด้อ ที่แรกเพิ่นถ่าราคามันเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงนี้ราคามันก็ ยังบ่สูงปานใดเนาะครับเนาะสู่ปีที่แล้วบ่ได้เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับ ไปเลยครับ อากาศร้อนๆเด้อครับพี่น้องครับช่วงนี้ ไปเดี๋ยวเรา รอชมบรรยากาศน้ำกันครับ ระหว่างทางก็จะเห็น พี่ละ พี่น้องบ้านเฮากำลังขนมันเกียร์มันไปขายกันนะครับเนาะ ครับรอเบิ่งบรรยากาศน้ำกันไปเรื่อยๆครับ รถอีแท็กหลายๆด้วยครับ ช่วงนี้เพิ่นใส่รถอีแท็ก ขนมันกัน ทางนี้ให้บ่โง่ แต่ว่าเพิ่นเก็บลูกมันน่าจะเบิดละ อ๋อตีหัวมันนะ อ๋อตีโท โอ้หัวมันบักหัวบักใหญ่เลยครับ ทางไหนอีหลีไหม ไปทางไหนบุเจ้าของเพิ่น สงสัยไปกินข้าวเพิ่นแล้วครับ เนี่ย ให้มันให้นี่ สอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นว่าบ่ได้ ฉีดอันนั้นนะครับ นี่บ้านนาชุมใต้ เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแบบแบบเป็นเม็ดนะครับพี่น้องครับ เพิ่นใส่แบบฉีดเอาครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเราออกไปทางทงนะครับ ไปทางทงหน้าซึ่ง ก็ยังเป็นเขตของบ้านนาชุมใต้อยู่ครับแต่ว่า เพิ่นแยกตัวออกไปนะครับเพิ่นแยกตัวออกไปจาก บ้านนาชุมใต้ไปอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเอา เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมนำกันครับผม ตัวนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านนาชุมใต้ อ๋อ ไปครับเราจะมุ่งหน้าออกไป เป็นทุ่งนาเด้อครับพี่น้องครับทุ่งนาแต่ว่า ก็เป็นหมู่บ้านย่อมๆละไป เพิ่นแยกตัวออกมาครับคือจังซี่ครับ หมู่บ้านใหญ่จะอยู่ข้างหลังเฮาพุ่นล่ะที่มีโรงเรียนเนาะครับเนาะ นี่เพิ่นก็จะแยกตัวออกมาเฮ็ด เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ว่าได้ครับแถวนี้หลายหลังอยู่นะครับมีอยู่ห้าหกเจ็ดหลัง เกือบสิบหลังครับอยู่แถวนี้ ซึ่งเพิ่นย้ายออกมาจากในบ้านนะครับพี่น้อง เราชมบรรยากาศนำกันครับ
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับกำลังกวาดมัน กำลังถอนมันหัวมันเพิ่นงามๆเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าปีนี้บ่เป็นราคาปานใด ไปเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่ง หัวมันใหญ่อีหลีเด้อครับ หัวแบบใหญ่แบบงามพุ่นนะ อ๋อที่โต <laughs> เลาะเบิ่งหัวมันงามครับ โอ้คักหลายหัวมันเพิ่นนะ งามอีหลีเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาให้เบิ่งนะ ยกบ่ขึ้นพุ่นล่ะแซงหนึ่งบ่มีไผจับกล้องให้ผม คันสิย่อให้เบิ่งก็ได้ เอิ้ดหัวมันนะ เงาเดียวนี่มัน สิบกิโลพุ่นมาจักนี่ โพดโพครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยกบ่ขึ้นครับ มันหัวมันแหม อื้อ คักแน่อีหลี งามอีหลีเด้อครับ แล้วลำมันเพิ่นก็บ่ยาวบ่สูงปานใดเด้อแต่ว่ามันหัวมันงามนะ เดี๋ยวผมเลาะพาเลาะเบิ่ง โอ้บ้านเฮาก็ คักอีหลีครับปลูกมัน เห็นมันงามเพิ่นกำลังถอนพอดีพี่นะ ปาดที่โธ่ โอ้โหแต่ละเงาครับ คักอีหลีพุ่นนะ อื้อ หัวมันแหม คักอีหลีพู้นเจ้าของไร่เพิ่นอยู่พู้น เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง อู้ยแต่ละกองครับ พี่นะ โอ้ยหัวมันอ่อนซ้อนอีหลี เพิ่นขายสดเลยบ่ครับเนี่ย โอ้เอาไปขายสด
เอาช่วงนึงก็จะไป ไปอันซ่องตัวอูอยู่
ไปอยู่ครับไปอยู่โอ้ของถูกเด้อทางนั้น
เออ แต่ว่าแล้วแต่ว่าอ้าว
ช่องตะอูนะ
หนุ่มอีสานใต้ตัวนี่เฮาวะ
<laughs>
พวกเขา
โอ้เอฟ
เข้าไปพวกเขาก็เบิ่งอยู่
ซีเอฟซีมาพอเอฟซี ทางนี้
เออ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
อ้าวหนุ่มอีสานใต้มาซ่องตัวอูพี่ตัวเดี๋ยวว่า
ไปครับบางหันก็ไปท่าอุเทนนครพนม
เออแม่นอยู่
นครพนมก็ของป่ามาแต่ลาวหลายๆเด้
คือจังส่วนไปกับต้นกาบ่ช่วงนี้
แม่นครับไปนำกันหั่นล่ะ
เออนั่น
<laughs> ไปนำกันกับบ่าวต้นกล้าเพิ่นล่ะ
เออ บ่ต้น
เดี๋ยวเราไปเนี่ยท่องเที่ยวไปเรื่อย
แม่นครับมันได้ท่องเที่ยวอีกอย่างเราไปถ่ายจั่งซั้นบัดนี้พวก เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นแม่ค้าเพิ่นก็แล่นเข้าช่องตะอูเดะ
เออ
ไปเอาของเอาหยังมาขายนะมันถูก
เฮาเฮา สองตัวอูเบิ่งอยู่นครพนมมันผ่านอยู่แต่ว่าอ้าวสัญญาณอีสานใต้มากันตัวนี่ว่าว่านะ
ครับ <laughs> ทั้ง นครพนมก็ของถูกเดะเป็นบักหอยจูบบ้านเราขายโลห้าสิบ ทางพู้นเพิ่นขายโลละยี่สิบบาทเดะ
โอ้
แม่นแม่ค้าบ้านเราก็ไปเอาหั้นล่ะ
เอามาขายมันถือว่าไข่เลยเนาะ
แม่นครับ มันถูกกว่ากันหลายอยู่ หลายอย่างอยู่ที่มันถูกกว่าบ้านเรา
จังว่าเว้าสองตัวอูขึ้นจากไปอยู่ว่าบ่ทันมีโอกาสที่ได้ไป
ไปไปไปลองเบิ่งครับ
มันขึ้นจากไปอยู่
แต่ว่าให้มันเป็นช่วงของป่าเดะจั่งไป
เนาะจังสิเป็นมันจังสิคือเนาะ
แม่นจั่งม่วน
พอได้กินแม่งก็นอกที่นู่นไป
คันผู้มักกินบักหอยเดือหั้น โอ้ยคักเด้อทางนั้น ช่วงผมไปโลละเก้าสิบโลละร้อยเท่านั้นเดะ
น่ะ
บ้านเราขายร้อยห้าสิบสองร้อยพู้น
พูดแล้ว
แพงบ้านเรา
ก็แนวมันแสบไปบ่ห้อยเดือ
แม่นครับ จั่งว่าไปก็พอได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง อั่น
เออแต่ส่วนตัว
ผู้เพิ่นอยากไปคือแม่ค้าผู้หนึ่งเพิ่นอยู่บ้านคำหาดเพิ่นก็ไปเดะ เพิ่นเห็นผมไปถ่าย
นานแต่แล้วพวกเขาเจ้าเห็น
แม่นเลาไปเอาของมาขาย
เออ คนละคนก็ว่าจักเด้
แม่นแม่นครับ
บ่จักบ่เที่ยวเบิ่งแล้วเบิ่งคลิปคลิปแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่ว่าเฮาเฮาเบิ่งนี่เฮาเบิ่งอยู่
บ้านนี้
YouTube
โอ้
นะ
ไคตั่วเพิ่นยังเบิ่ง YouTube เป็น <laughs> ส่วนมากผู้เฒ่าบ้านเราเบิ่งบ่เป็นเดะ
เออเบิ่ง YouTube อยู่ เออเฮาเฮานี่เบิ่งอยู่ YouTube
ครับ
เบิ่งใน YouTube
แม่นแม่นส่วนมากแล้วคลิปเต็มคลิปยาวผมสิลงใน YouTube หั้นล่ะ
เออ
ถ้า Facebook ก็ลงสั้นสั้น
แต่ว่ามัน Facebook มันเฮ็ดบ่เป็นนี่ล่ะแต่บ่อันนั้นแต่ว่า
โอ้ย <laughs>
Facebook นี่เบิ่งประจำอยู่
ครับ โอ้ย หัวมันแล้วเนาะปีนี้เนาะ ถ้ามันแพงคือปีที่แล้วคือสิคักขนาดครับ
ถ้าคือปีกายก็ถือว่า
โอ้สนุกเอาเงินเลย
โอเคอยู่ แต่ว่าปีนี้ติ บาทที่ห้าสิบนี่บ่คักปานใดดอก
แม่นบ่ครับบ่พอสองบาทบ่
หกสิบ
บาทหกสิบเท่านั้น
มันเนี่ย ห้าหกสิบ
อืม โอ้ราคามันคือตกคักแต่ปีนี้
ตกเลยช่วงช่วงต้นปีหนึ่งขึ้นแปดสิบ
อืม
แต่ว่าเย็นหกสิบ
ปานว่ายามงัวยามควายบางหันเนาะ
อืม
ผมก็ลงไปซื้อว่าซั่น <laughs> เสร็จ
นานนั่นกันแล้วล่ะ
<laughs> เบิดลบไปห้วยแสนปลายพุ่นเด้
นาน
ตายขอหลอเฮ็ดหยังบ่ได้ แต่ว่ามันปีนี้คักอีหลีของไผก็งามเด้ปีนี้
ให้อยู่
แม่นคนว่ามันสิราคาคือเก่าหั้นนะครับ
ราคามันดีปีกาย
แม่นเพิ่นเห็นราคาปีกายมันมันพอได้เนาะ
โอ้ยปีกายถือว่าไข่
อู้คักอีหลีเด้อปีกายผมว่ามันแห้งแปดบาทพุ่นเด้ ปีนี้มันแห้งจักบาทบ่สี่บาท
ห้าบาทห้าบาทเขาว่าอยู่อยู่สอหรือเขาจะเอามาซื้อเนี่ยห้าบาทห้าสิบก็ใช่
ห้าบาทอยู่บ่ อืม
เขาเจ้าเจ้าเป็นทางไหนแต่เขาเจ้ามารับซื้ออยู่ฮะได้ยินว่า
อ๋อ ทางอื่นเขาสิซื้อแพงกว่าเราอยู่บ่จัก
เออแต่ว่าทางอื่นก็ แถวอยู่ โคราชกับแพงก็บ้านเฮาเนี่ยเขาก็คนแล้วเขาเจ้าก็ลงมาขายคนน่ะ
อืมแม่นเขาเจ้ามารับทางนี้ไปหลายๆเขาเจ้าเอามาขายพุ่นเนาะ
เออรับตรงนี้ไปขายทางนั้นแถวอยุธยาเมื่อคนแล้ว
ครับ
อาศัยว่าเอาหลายเอา
อาศัยจำนวนเอาเนาะ
อาศัยจำนวน จำนวนหลายมันก็พอไปได้
แต่ว่ามันบ่แอดคักอีหลีแม่ปีนี้
พี่กายผัดว่าเป็นแบบนี้
เนาะปีกายข้อยคือจั่งบ่ <laughs> ปีกายเพิ่นบ่ค่อยได้เพี้ยนบ่
บ่บ่บ่ เออแต่ว่ามันถึงราคาดีพี่กายนี่
แม่นครับได้น้อยแต่หั้นได้ราคาเนาะ
ไปอีแตกเต็มหนึ่งก็สี่พันปลาย
ปี อืม
สี่พันกว่า
ปีนี้อีแตกหนึ่งได้หว่างสองพันปลาย
ไม่ เดี๋ยวเขาสองพันบ่
<laughs> โอ้ราคามันหนีกันหลายพอโลเนาะกับปีที่แล้ว
โอ้
โอ้อ่อนซ้อนหัวมันเนาะ งามอีหลี คันเฮ็ดแล้วเห็นหัวแนวนี้ก็ม่วนอยู่ผู้เฮ็ดก็ได้
อืม
คันเฮ็ดแล้วมีแต่หน่อหญ้าคาก็ลอดจิแล่นเมื่อย <laughs> อันแนวนี้คืออยู่ครับแม่นราคาน้อยมันก็ไคอยู่ดอกหัวมันงามอยู่
พอพอได้น้ำหนักมันแน่
แม่นครับได้นำน้ำหนักมัน
เออแต่ส่วนหลายมัน
พู้นน่ะเงาหนึ่งโอ้มันเป็นซาวหัวพู้น
เอาเอาน้ำหนักสูเอา
ป๊าด
ราคาบ่ดีก็ดี
สู้ เทิงใหญ่เทิงยาวหัวมันเพิ่น เอาน้ำหนักไปสู้ราคาเอา โอ้คักแน่อีหลีครับพู้น เจ้าของเรากำลังถอนอยู่ ป๊าดแต่ละกองแหม โอ้สุดเล่งเลยงามแนวนี้เบิดสุดไร่เลยตัวนี้ โอ้ยหัวมัน ถ่ายเอาหัวมันงาม <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนหัวมัน ได้ก้อยกุ้ง โอ้อ่อนซ้อนหลายหัวมันคันนั้นเป็นราคาคือสิคักเนาะ แต่ว่าราคาบ่ค่อยปานใดปีนี้
บ่อันย่างย่างที่โจรเสียขาวฝุ่นที่มือ
<laughs> บ่ว่าไผดอก <laughs> เสียขาวแหละเอาเบิด
โจรเสียขาวแล้ว
อื้อหัวมัน ปวดอีหลีไหม สอนบรรยากาศบ้านเฮา เอาเอาครับ โอ้ได้ของแซ่บ ได้ก้อยกุ้ง คักอีหลีหัวมัน โพ่นไผเห็นก็อ่อนซ้อนเนาะเพราะว่า <laughs> เจ้าแม่นเพิ่นโดกขึ้นมาโซ่ได้เด้อ <laughs> โพดอีหลีหัวมันยังวะ บ่เป็นราคาเอาน้ำหนักสู่เอาปีนี้ เอาน้ำหนักมันสู่เอา น้ำหนักดีดอก ได้แล้วปีนี้อาศัยความงามมันเด้ ปีบางหันอาศัยราคาปีนี้อาศัยความงามมันก็ถือช่วงมันนี่ดอก <laughs> คันนั้นคือปีกายราคาคือปีกายโอ้ยบ่ทนเอาดอก เนาะมันหลุดปีกายหลายพอโลราคามัน <laughs> หลุดลงเลยเครื่อง ไผก็ว่าเตือนสิเปลี่ยนเนาะปีนี้ คนเพี้ยนว่าซั่นได้งามงามมันไผก็ได้ เบิ่งครับพี่น้องครับอู้ คักแน่หัวมัน โอ้ตอนสอนอีหลี หัวแบบบักยางงามเลยครับ นี่นะ อืดที่โต โพดโพครับหัวมันไหม อ่อนสอนลำบ่สูงเด้อครับลำบ่ยาวพันมันพันอิหยังบุ แต่ว่าหัวมันไหม หัวใหญ่หัวยาวครับ นี่ลำมันสั้นๆแท้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับนี่รถอีแต๊กเด้อครับเพิ่นเอารถอีแต๊กมาขน จ้ะ
แถวนี้ล้อมล้อมงัวล้อมควายเพิ่นก็ใส่ลวด กันไว้ครับ นี่ก็เป็นอีกพื้นหนึ่งครับไร่มันของเจ้าของเจ้าของมัน ไร่พื้นที่ผมพาเขาไปเบิ่งหัวมันเนาะครับ นี่ล่ะ <laughs> โอ้ผุนทางผุนเพิ่นก็กำลังถอนกันคือกันครับ กำลังควัดกันหลายกำลังถอนมันกันหลายนะครับเดี๋ยว แต่ว่าราคาก็บ่ค่อยดีหรอก ปีนี้ราคามันมันสดอยู่ที่บาทหกสิบครับปีที่แล้วอยู่ โอ้สี่บาทถึงนะครับปีที่แล้ว ปีนี้ได้แค่บาทหกสิบ ไปเดี๋ยวเราจังรอเบิ่งบรรยากาศนำกันดีครับ ยังมีอยู่หลายๆไร่หลายๆผืนที่เพิ่นถอนมันเดี๋ยวเราจังไปรอเบิ่ง วิวธรรมชาติอีสานบ้านเราครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปหาเลาะชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาวิถีชีวิตชนบทอีสานนำกันครับ บ้านหลังนี้โอ้เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ เฮ็ดใส่วิว อันนี้เลยครับ ตัวนี้เป็นของน้องครับ เฮ็ดไว้วิววิวดีวิวดี เพิ่นเฮ็ดไว้พักเวลาเพิ่นมาจากเหตุการณ์เฮ็ดงานนะครับพู้นวิวข้างหลังนะพุ่นจะเป็นวิวภูเขา งามอีหลีครับ แถวนี้ไร่มันเพิ่นใส่ลวด ไร่มันเพิ่นนี่เป็นของเจ้านั่นนะครับที่ผมถ่ายให้เบิ่งบางหันล่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเลาะชมบรรยากาศนำกันครับออกมาพู้นผลเพิ่นก็จะ กวาดมันถอนมันกันหลายเนาะครับเนาะเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งบรรยากาศอีสานนำกันครับ